สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับหน้าหนาวนะคะ วันนี้เรามีเคสเสริมใหม่จมูกนะคะ ครบหนึ่งเดือนมาฝากกันนะคะ นี่เลยจากประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะสวยหวานขนาดไหนค่ะ อ่า นี่นะคะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นี่ อ๋อ หวานขึ้นมากเลยนะคะ หวานกรุบเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าปลายดูเชิดขึ้นค่ะ มีความ slope ปลายเชิดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่านะ อ่า เดี๋ยวมองไปตรงนี้นะคะ โอเค อ่ะ นี่เลยค่ะ ไปใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ
นี
นี่มีความ
่
slope ปลายเชิดสวยหวานมากๆเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีความไล่ slope เนาะ แล้วก็เชิดขึ้นมา หวานกำลังดีกำลังดูน่ารักเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะจ๊ะ นี่ อ่า สวยมากๆเลยนะคะ อ่า เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกันทั้งสองฝั่ง เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะอืม
สวยหวานเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจที่ชอบนะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีคนทักไหมคะ
มีคนทักเยอะเลยค่ะแบบถามว่าทำที่ไหนมาสวยนะดูแบบหวานขึ้นดูเกาหลีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม smooth มากๆเลย หวานมากจริงๆค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็แล้วมีอาการผลข้างเคียงอะไรเพิ่มเติมไหมคะ แบบมีเจ็บมีอะไรพวกนี้ไหมในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ไม่มีเลยค่ะแล้วก็แบบไม่ค่อยบวมด้วยค่ะ
อืม เรียกว่าบวมน้อยนะ หนึ่งเดือนแล้วก็เห็นทรงค่อนข้างชัดแล้วนะคะ เดี๋ยวพอประมาณสามเดือนก็จะรัดแกนลงอีก จะเริ่มเรียวขึ้น แล้วก็เริ่มรัดแกนประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปี ก็จะแบบว่าเรียวขึ้นเรียวขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หวานๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย